เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดภายในทีมของเราอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์กันก่อนเลย เมื่ออนาคตของเขาเกิดความไม่แน่นอนอย่างหนักหลังจากจนถึงปัจจุบันเจ้าตัวก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรหลังจากสัญญาปัจจุบันของเขากำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้ โดยก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นตัวของทางซาลาห์เองมีการออกมากระทุ้งทางสโมสรไปแล้วแบบแรงๆอย่างน้อยถึงสามครั้งด้วยกันแต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือเรื่องทั้งหลายเหล่านั้นมันกลับไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อฟอร์มการเล่นในสนามของเขาเลยหลังจากเจ้าตัวก็ยังทำผลงานได้อย่างสุดยอดให้กับทีมของเราอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้เป็นต้นมา ล่าสุดเมื่อนักข่าวเอาประเด็นเกี่ยวกับอนาคตของทางซาลาห์เข้าไปสอบถามกับทางอาริสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราที่เขาเองก็เพิ่งจะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บและลงสนามเฝ้าเสาให้กับทีมของเราในชัยชนะเหนือทางกิโลนาเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาและเขาเองก็ได้ใช้โอกาสดังกล่าวข้างต้นในการออกมากล่าวยกย่องความเป็นมืออาชีพของทางซาลาห์ที่สามารถจะแยกแยะเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ของสโมสรในภาพรวมออกจากกันได้อย่างชัดเจน โมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นคนที่ค่อนข้างจะใจเย็นมากๆเลยนะอาริสันกล่าว เขาไม่ปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้เข้ามามีผลกระทบใดๆเกี่ยวกับตัวเขาสิ่งที่เราได้เห็นกันก็คือในความคิดของเขาแล้วเขายังคงมีสมาธิอยู่อย่างเต็มที่เกี่ยวกับเป้าหมายที่เขาได้วางเอาไว้ซึ่งนั่นก็คือการทำผลงานให้ดีให้กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจำเป็นจะต้องเดินหน้าในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ต่อไปและนั่นมันก็คือสิ่งที่เขากำลังแสดงออกมาให้เห็นณช่วงเวลานี้แม้ว่าสถานการณ์โดยรอบมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาก็ตามที เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกณเวลานี้กันบ้าง มันในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราก็ยังคงรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางโดยมีคะแนนทิ้งห่างทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีอยู่แค่สี่คะแนนแล้วหลังจากทีมของเรามีการถูกเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับทีมคู่ปรับร่วมเมืองของเราอย่างทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันออกไปซึ่งหมายความว่าในตอนนี้ทีมของเราเองก็ยังคงเหลือเกมในมือมากกว่าทีมอื่นๆอีกหนึ่งนัดและหากสามารถจะเก็บชัยชนะในนัดดังกล่าวได้ก็จะขยับหนีห่างทางสิงห์บลูกลับไปเป็นเจ็ดคะแนนตามเดิม แม้กระนั้นหลังจากเห็นทีมของทางเอนโซมาเรสกาโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงขึ้นมาในช่วงหลัง จนในตอนนี้พวกเขาก็เป็นทีมที่มีคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ใกล้มากที่สุดเหนือกว่าทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยซ้ำไป จึงทำให้ตัวของเนวิลที่ก่อนหน้านี้ก็เคยถือหางทั้งสองทีมดังกล่าวข้างต้นมาโดยตลอดเปลี่ยนใจหันมาเชียร์ทางเชลซีและเขาก็ฟันธงแบบตรงประเด็นลงมาเลยอีกด้วยว่าเชลซีนี่แหละคือทีมที่จะก้าวขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งแชมป์กับทางลิเวอร์พูลได้อย่างสูสี ผมเห็นด้วยกับทางเอนโซมาเรสกาที่เขาออกมายอมรับก่อนหน้านี้เลยว่าตัวของพวกเขาเองยังคงไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครองได้หรอกนะเนวิลกล่าว แต่มันก็ค่อนข้างจะชัดเจนในอีกเช่นเดียวกันว่าเชลซีเป็นสโมสรที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาชิงตำแหน่งแชมป์ได้ ผมคิดว่าพวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะตลอดช่วงเวลาหลายเกมที่ผ่านมาและคุณก็น่าจะพิจารณาได้เลยว่าพวกเขาจะสามารถโกยแต้มได้เป็นกอบเป็นกำนับจากตอนนี้ไปจนกระทั่งถึงช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้ พวกเขาสามารถที่จะบีบแต้มขยับเข้ามาใกล้ทางลิเวอร์พูลได้แล้วมันก็มีโอกาสที่เราจะได้เห็นพวกเขาก้าวขึ้นมาเป็นทีมจ่าฝูงได้ในช่วงวันปีใหม่ด้วยซ้ำไปนะมันจะเป็นการประกาศกร้าวของพวกเขาอย่างแท้จริง มันจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมให้พวกเขาได้เก็บคะแนนในช่วงหน้าหนาวนี้แล้วจากฟอร์มการเล่นของพวกเขาที่แสดงออกมาให้เห็นมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราไม่ควรจะคิดว่าพวกเขาจะสามารถขยับเข้าใกล้ลิเวอร์พูลได้มากกว่านี้ หากพวกเขาสามารถที่จะทำได้เช่นนั้นแน่นอนว่ามันย่อมจะมีความคาดหวังตามมาแต่ผมก็จะไม่ไปกดดันอะไรใส่พวกเขาหรอกนะเพราะพวกเขายังมีโปรแกรมอีกหลายนัดที่ต้องลงเล่นนับจากนี้ไปแต่ผลงานของทางมาเรสกามาจนกระทั่งถึงตอนนี้มันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมาก ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันอีกสักข่าวหลังจากที่เราได้บอกไปแล้วว่าเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้ นั่นทำให้นอกจากบรรดาสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียที่มีการจ้องเขาอยู่ตาเป็นมันแล้วอีกหนึ่งทีมที่มีความสนใจในตัวเขาและเป็นกระแสข่าวขึ้นมาในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็คือทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมง แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางสปอร์ตไบเบิลสื่อชื่อดังก็มีการระบุออกมาเลยว่าการขยับตัวของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะส่งผลทางอ้อมที่ทำให้ทางปารีสแซงต์แชร์แมงเองเบนเป้าจากทางซาร่าไปหานักเตะของเรดเดวิลแทน เมื่อพวกเขากำลังพิจารณาถึงการจะขายทางมาคัสแรดฟอร์ดศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขาหลังจากทางรูเบนอาโมริมนายใหญ่คนใหม่พิจารณาแล้วว่านักเตะรายนี้ไม่ได้เข้ากับแผนการเล่นของพวกเขาและการปล่อยตัวแรดฟอร์ดออกจากถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดไปน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย ดังนั้นเองมันจะส่งผลทางอ้อมมาถึงทีมของเราด้วย เมื่อทางปารีสแซงต์แชร์แมงก็ให้ความสนใจในตัวแรดฟอร์ดอยู่ด้วย และหากมันมีโอกาสที่พวกเขาจะสามารถเซ็นสัญญากับดาวยิงทีมชาติอังกฤษผู้นี้ได้ พวกเขาก็ยินดีที่จะทำเช่นนั้น แล้วหากมันประสบความสำเร็จในดีลดังกล่าวข้างต้น พวกเขาเองก็จะลดทอนความสนใจในตัวของทางซาร่าไปพร้อมกัน มันจึงมีโอกาสที่ดีสำหรับทางลิเวอร์พูลของเราในการจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีผู้นี้ เรื่องดังกล่าวก็ประจวบเหมาะกับการที่ก่อนหน้านี้ทาง Daily Mirror สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีเองก็เพิ่งจะออกมารายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะแหกกฎของพวกเขาในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะที่มีอายุเกินกว่า สามสิบ ปี ยาวกว่า หนึ่ง ปีอย่างที่มันควรจะเป็นตามแผนการเดิมของพวกเขา เพื่อหวังที่จะรั้งตัวทางซาร่าเอาไว้กับทีมให้ได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกกันบ้าง เมื่อหนึ่งในคนที่เกือบจะได้ย้ายมาอยู่กับทีมของเราย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็คือทางเซซ่าฮูเอตาปีกทีมชาติเม็กซิโกหลังจากเจ้าตัวเองเป็นคนออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวด้วยตัวของเขาเองย้อนกลับไปเมื่อเดือนกันยายน แม้กระทั่งทางกุสตาโวเลอมาผู้จัดการทีมของพวกเขาเองก็ออกมายอมรับข้อเท็จจริงในประเด็นนี้เหมือนกันแต่ท้ายที่สุดดีลดังกล่าวก็ไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อทางลิเวอร์พูลหันไปเซ็นสัญญากับทางเฟเดริโกเคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีเข้ามาแทน ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง All Mexico เอ็ม เอ็กซ์ สื่อจากประเทศเม็กซิโกเองก็ได้ออกมายืนยันเลยว่าในตอนนี้ทางฮูเอต้าได้ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดของเขาและมันก็มีโอกาสสูงมากที่เจ้าตัวจะถูกขายทิ้งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ด้วยสนนราคาแบบลดกระหน่ำซัมเมอร์เซลหลังจากเขากำลังจะหมดสัญญากับทางสโมสรในช่วง หก เดือนข้างหน้าทำให้ทีมมีความจำเป็นจะต้องเร่งขายเขาออกมาดีกว่าเสี่ยงที่จะเสียนักเตะไปแบบไม่ได้อะไรเลยซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นก็จะเปิดกว้างให้ลิเวอร์พูลกลับไปเซ็นสัญญากับเขาในครั้งนี้ได้ เซซ่าชิโนฮูเอตาได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางพูมาสไปแล้วและเขาก็จะย้ายทีมในเดือนมกราคมหลังจากสัญญากำลังจะสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนของปี สองพันยี่สิบห้า All Football เอ็ม เอ็กซ์ โพสต์ลงในเพจอย่างเป็นทางการของพวกเขา ชิโน่ได้รับการคาดหมายว่าจะย้ายไปค้าแข้งในทวีปยุโรปด้วยสนนราคา สี่ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สามจุดสอง ล้านปอนด์เท่านั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกคนหนึ่งที่เพิ่งจะเซ็นสัญญาย้ายมาอยู่กับทีมของเราอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือในรายของทางลูคัส คลาร์กปะกหลังดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ปัจจุบันเจ้าตัวเองก็เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น และทีมของเราก็มองเห็นถึงพรสวรรค์ที่แฝงอยู่ในตัวของนักเตะและตัดสินใจเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาอยู่ในอะคาเดมี่ของเราในที่สุด ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวข้างต้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน หากแต่เป็นตัวของคลาร์กเองที่มีการโพสต์ภาพขณะที่เขากำลังเซ็นสัญญากับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลดังกล่าวข้างต้น พร้อมกับเขียนแคปชั่นประกอบภาพดังกล่าวเอาไว้ว่า ยินดีที่ได้เซ็นสัญญากับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแทบจะรอไม่ไหวสำหรับการเริ่มต้นครั้งใหม่นี้แล้ว ทั้งนี้ตัวของคลาร์กเองก็เป็นปากหลังตัวกลางที่ถนัดเท้าซ้ายตรงกับความต้องการของทีมเราพอดี แต่เจ้าตัวจะยังไม่ได้มาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของสโมสร แต่จะไปเริ่มต้นกับทีมชุดอายุไม่เกิน สิบหก ปี ก่อนที่จะมีการไต่เต้าขึ้นมาตามลำดับในอะคาเดมี่ของทีมเรา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทีมของเราไปฉกนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลมาจากบรรดาอะคาเดมี่ของสโมสรคู่แข่งเราโดยตรง หลังจากย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เราก็เพิ่งจะเซ็นสัญญากับทางลิอูเอ็นกูโมฮาปีกตัวเก่งของทางเชลซีมาจากอะคาเดมี่ของพวกเขา ซึ่งดีลดังกล่าวข้างต้นก็สร้างความไม่พอใจให้กับยอดทีมจากกรุงลอนดอนเป็นอย่างมาก และถึงกับขั้นมีการสั่งแบนห้ามไม่ให้ทีมแมวมองของสโมสรเราเข้าชมเกมที่ทางอะคาเดมี่ของพวกเขาลงสนามและรวมไปถึงทีมเยาวชนทุกชุดด้วย แต่ตัวของเอ็นกูโมฮาเองก็ได้พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วว่าเขามีของในตัว และเราก็หมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างยิ่งว่าในรายของทางคลาร์กดังกล่าวที่เพิ่งจะเซ็นสัญญามาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็จะสามารถเจริญรอยตามไปได้อีกหนึ่งคน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ